กับทุกท่านเดินหน้าสู่อนาคตใหม่ไปด้วยกันไม่มีถอยหลังตีต่อไปเอาถึงเวลานะครับที่ทุกท่านรอคอย มือดดงๆยาวๆให้หัวหน้าราคของเราจันทวัฒนตุลาชุนได้ขอเสียคนรักประชาปตายหน่อยแล้วได้ขอเสียรประชาชนหน่อยแล้วบอก เราก็จะไม่ชิ้นชากับการเมืองแบบนี้เช่นกันใช่ไชมใช่สักแั่ยังไยตายสิเ,เกิดสาสใช่ไมพี่น้องเ,เป็กเกียรติสุขที่ได้มีโอกาสรับใช้ประเทศชาติรับใช้พี่โน้องประชาชนทำง,งานร่วมกับเพื่อนร่วมพักกันมาตั้งแต่อนาคตใหม่ และก้าวไกลเป็นความรู้สึกที่ผมจะไม่มีวันลืมครับพี่นอครับ เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีได้แน,น่นอนพี่น้องประชาชนจะจำได้ไหมวันที่เราชนะในวันที่บางคนคิดว่าเราแพ้วันที่เราชนะน,น,นะในเกมที่ถูกดีไซน์มาให้เราแพา้เราชนะได้เพราะอะไร ไม่ใช่ว่าท่านเชื่อในตัวผมแต่ท้าเชื่อในตัวผมก็ใช่ว่าพวกแท้ทุกคนมีอำนาจเพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศดีได้ต้องจากความรู้สึกนเมอง ขอตัวเองประเทศไทยเปลี <ing> ่ยนไปไม่เหมือนเดิมแน่นอนครับพี่น้องครับ 干杯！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  ามีใ,ใจเล็กน้อยไม่มีความเสียใจแม้แต่นิดเดียวเพราะผมได้ทำเจนที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำทุกอย่างที่ผมมีผมก็เอาให้ทุกท่านประชาชนฟังว่าใครทุกคนประชาชนห้ามชาสิ่งต่บงนี้โดยเด็ดขาด โปรเจกต์สองร้อยสองพันห้า้ยเจ็ดสิบสองร้อยเจ็ดสิบโปรเจกต์มาจีนอ๊อฟรายดีไปที่ศาลรายเลยแล้วทีมงานเนี่ยพิธีการจะเป็นคนสุดท้าย ในประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่ต้องมายืนพูดแบบนี้พักคก้าวไกลจะเป็นพักสุดท้ายที่โดนเลือกมาโดยพี่น้องประชาชนแต่ถูกทำให้อะไหายไป,ไปโดยคน We need you